สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยเคารพรักท่านครับ กลับมาพบกับรายการน้าตินโชว์รถรายการของไอตินนะ รายการที่มีการรีวิวแนะนำสรรสร้างการจัดแต่ง 44 42 ออฟโรดและการจัดทรงเมกานะฮะหลังๆนี่ก็ดีกระแสตอบรับดีเป็นยุทธศาสตร์ที่ดีมานะครับผมพี่น้องประชาชนชาวไทยเคารพรักท่านนะครับ ก็ฝากกันด้วยละกันการขับขี่นะให้ใจเย็นๆอย่าหัวร้อนอย่าทะเลาะกันนะเคารพกฎหมายกฎจรนะแล้วก็การตกแต่งเนี่ยการจัดทรง 44 42 ออฟโรดการจัดทรงเมกาอันไหนผิดกฎหมายไม่ต้องไปทำกันนะคุณผู้ชมนะ พี่น้องประชาชนชาวไทยก็รักกันนะครับก็ฝากไว้แค่นี้แหละส่วนออกไหมไม่ออกก็ได้ไหมนะจ๊ะ ก็สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยว้ายอันนั้นของลุงตู้สวัสดีครับพี่ชาว 4442 ออฟโรดและอเมริกันสไตล์นะครับกลับมาพบกับรายการน้าตินโชว์รถรายการดีๆที่มีการแนะนำรีวิวสรรสร้างเกี่ยวกับการจัดแต่งการจัดทรง 44 การจัดทรง 42 และการตกแต่งสไตล์อเมริกานะครับเรื่อง American Truck นะจ๊ะกลับมาพบกับเทปพิเศษวันดีๆนะครับผมกับช่วงสิ้นปีที่มีแต่ความอบอุ่นนะครับผมตอนนี้หน้าหนาวก็เริ่มมาแล้วกิจกรรมเกี่ยวกับทริปการท่องป่าก็เริ่มจะสุดๆอีกแล้วนะครับกับสายแคมปิ้งนะครับวันนี้น้าตินมีรถสายฟอร์ดสุดหล่อ4ประตู1ลำนะครับที่มาในนามเครื่อง 2.2 นะครับผมตัวนี้เป็น XLT สีสวยงานดุของคุณพี่ Withaya สุดใจจำนะครับผมพี่ชายที่สุดรักของน้าตินนะครับจะเป็นยังไงแต่งมากขนาดไหนหล่อไหมใช้งบเท่าไหร่น้าตินมาเล่าให้ฟัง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  มาเริ่มกันที่เจ้าฟอร์ดลำนี้นะครับเป็นรถฟอร์ด4ประตู XLT นะครับที่มาในนามเครื่อง 2.2 เทอร์โบนะครับรถคันนี้มีความสวยความหล่อความดุดันความอ้วนอวบอิ่มเต็มตัวเต็มตานะครับผมคุณพี่ครับเดี๋ยวน้าตินจะพามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นในล้อและยางนะครับผมที่มาในนามฮันกุ๊กไอ้หนุ่มเกาหลีที่หน้าตาไม่ตีอย่างแน่นอนนะครับผมมาในระบบ 28575 R16 นะครับรับสอดใส่กับแม็กสุดคลาสสิกแม็กออฟโรดแม็กที่แข็งแรงดุดันพร้อมปะทะทุกโขดหินทุกเนินรากไม้และทุกชั้นโคลนและทุกบรรยากาศนะครับเรียกได้ว่าเหมาะสมกับทุกสมรรถนะกันเลยทีเดียวนะครับน้าตินนี่โอเวอร์ตลอดเลยแป๊วนะครับเจ้ายางตัวนี้นะครับเป็นยาง 28575 R16 เช่นกันนะครับดังนั้นนะครับเมื่อมีระบบวงล้อที่ใหญ่ขนาดนี้แน่นอนครับต้องมีการยกจริงๆครับเมื่อมีการยกปีกลงตามมาเฟี้ยวน้าตินมาอีกแล้วนะครับไอเรือบินลำนี้ นะ เมื่อมีการยกปีกนกตามมา คุณพี่วิทยานะครับ ผมได้เลือกใช้เลสสันสร้างไปตั้งปีกนกปรับองศางานหนาๆนะครับผมในระบบ Profender นะครับผมที่เอามาค้ำดันในระบบหน้า 3 เลยนะครับผมและติดตั้งด้านหลังเป็น 2 นะครับ เมื่อพูดถึงปีกนกนะครับขาดไม่ได้เลยนะกับชุดนี้จะต้องประกอบกับเจ้าโช้คสุดสวยในงาน strut Profender Mono 2.0 อีกเช่นกันนะครับ ส่วนด้านหลังได้ใช้ก้อนรองปรับองศานะครับผมในระบบ 2 นิ้วนะครับผมด้านหน้าดัน strut ขึ้นไปเป็นระบบ 3 นิ้วนะครับ หัวท้ายจะเสมอกันตามทรงที่คุณพี่เห็นเลย และมาเริ่มกันที่เจ้า accessory สุดสวย body balance นะครับผมนาวิทยานะครับได้เลือกใช้คิ้วโป่งล้อที่มาในระบบ 9 นิ้วนะครับทรงหมุดยับผิวเปลือกส้มนะครับ ให้ความสวยงาม balance รถนี่ดูอวบอิ่มสอดคล้องกับล้อ 28575 R16 ได้อย่างลงตัวนะครับผมเพราะว่าเจ้า body ตัวนี้มีความยืดออกจากนอกรถประมาณ 4 นิ้วเลยนะครับผมสอดรับแล้วก็ตรงเสมอริมกับล้ออย่างสวยงามนะครับ ตัดไปกันที่ด้านหลังกระบะนะครับพี่วิทยาได้เลือกใช้นะครับผม roll bar ทรงเอที่มาในนามเหล็กหนาๆนะครับ4x4 Off-Road Thailand งานไทยราชรีที่แข็งแรงสวยงามลงตัวนะครับ ตรงนี้เป็นอเนกประสงค์นะครับ สามารถต่อยอดได้อีกเยอะแยะนะครับผมตัดไปกันที่ด้านหน้าเลยนะจ๊ะคุณพี่เป็นกันชนเสริมนะครับผมกันชนเสริมตัวนี้ประกอบกับกระจังนะครับผมเป็นเหล็กหนาๆเช่นกันนะครับที่มีประโยชน์มากมายตรงนี้ใช้แขวนสปอตไลท์ทำรังแขวน winch ได้อย่างสบายและลงตัวอีกทั้งป้องกันการเฉี่ยวชนไม่ว่าจะเป็นน้องสุนัขบนท้องถนน และการเฉี่ยวชนจากมอเตอร์ไซค์ได้อีกด้วยนะครับ เช่นกันครับกับระบบนิรภัยด้านหลังนะครับผมคุณพี่วิทยาได้เลือกใช้งานเหล็กหนาๆนะครับกับกันชนท้ายทรงอุบด้านหลังนะครับผมกับเหล็กหนาๆ6มิลของงานจังเกิลกันเลยนะครับที่ไม่ได้มาตัวเปล่าครับมาพร้อมกับชุดลากเรือและชุดหัวบอลนะครับผมพร้อมด้วยห่วงโอเมก้าอีก 2 ดวงนะครับ ตรงนี้มีความสำคัญและมีความพิเศษตรงไหนกันเหรอตรงนี้เช่นกันครับ เมื่อเป็นทรงโอบจะป้องกันการเฉี่ยวชนในการลุยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดโขดหิน เนินรากไม้และการเฉี่ยวชนบนท้องถนนดำของ hard terrain จากมอเตอร์ไซค์เช่นกันครับ ส่วนด้านบนหลังคานะครับคุณพี่เพิ่มความสว่างในการเข้าพื้นที่จากการเป็นสายลุยสายแคมปิ้งตัวยงนะครับ โดยการติดตั้งสปอตไลท์หรือ light bar ขนาด 52 นิ้วนะครับผม ตรงนี้แขวนต่างหากบนหลังคาคาดหน้าผากกันไปเลยครับผม รับรองว่าสว่างตาแตก และที่สำคัญเป็นประโยชน์มากในยามค่ำคืนอย่างแน่นอน ส่วนบันไดขึ้นนะครับผมเป็นการเอื้อเฟื้อในการเข้าห้องโดยสาร ตรงนี้เป็นบันไดเหล็กหนาๆกันเช่นกันนะครับ คุณพี่ครับ เป็นงานเหล็กจากราชรีที่หนาและดีป้องกันตัว body ห้องโดยสารได้อย่างสะดวกและสบายนะครับ ส่วนรถคันนี้นะครับผมทำมาในระบบ การใช้ภายในครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโดยสารและการสัญจรแคมปิ้งนะครับ เพราะคุณพี่ยังมีอีกหนึ่งธุรกิจนั่นคือเป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะครับ แล้วมาฟังราคากันเลยนะครับ ว่าคุณพี่หมดกันไปเท่าไหร่นะครับ เริ่มกันที่ล้อยางในนามแบรนด์แฮนคุกกับล้อเลนโซ่หยดน้ำนะครับ เริ่มกันที่ราคา 40,000 นะครับ บันไดข้าง 3,500 roll bar 3,500 นะครับผมกันชนด้านหลัง 6,500 นะครับกันชนด้านหน้า 4,000 นะครับ และสปอตไลท์ light bar อันนี้อีก 4,000 นะครับ มีความสวยงามและลงตัว ส่วนโช้คนะครับผมและชุดปีกนกหมดไปที่ 30,000 นะครับน้าตินต้องขอขอบพระคุณพี่วิทยาสุดใจจำมากนะครับ ที่มอบภาพสวยๆให้น้าตินใช้ในรายการน้าตินโชว์รถเป็นแนวทางกับพี่เพื่อนน้องที่มีใจรักนะครับผมในนาม 4442 ออฟโรดและการจัดส่งอเมริกานะครับน้าตินต้องกราบขอบคุณพี่วิทยาสุดใจจำเป็นอย่างสูงครับ และสุดท้ายนี้น้าตินต้องกราบขอบคุณพี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาคอยรับชมรับฟังและคอยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับรายการน้าตินโชว์รถนะครับน้าตินขอจูงมือคุณพี่ทุกท่านนะครับผมเริ่มเดินทางไปกับโครงการ 1,000 subscribe กับรายการของน้าตินนะครับรายการน้าตินโชว์รถทางช่องอัศรุตมันรัตเจริญตานะครับผมและน้าตินสัญญาว่าจะทำแต่คลิปดีๆสรรสร้างออกมาแนะนำและรีวิวสู่พี่เพื่อนน้องที่มีจิตใจชื่นชอบและใจรักในการจัดแต่ง 4442 และการจัดส่งอเมริกานะครับฝากไว้ตรงนี้ด้วยกันนะครับผมกับรายการน้าตินโชว์รถทางช่องอัศรวุฒิรัตน์สำหรับวันนี้นะครับน้าตินต้องกราบขอบคุณพี่วิทยานะครับผมและเพื่อนๆทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจนะครับ จากไปกับภาพสวยๆรถสวยๆของคุณพี่วิทยานะครับสุดใจจำและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนโชคดีมีตังใช้ สวัสดีครับ